สบายดีเนาะสบายดีหมดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องอ้น สุวันนะพน CHANNEL นะเจ้าอยู่กับบ่าวอ้นคนเก่าคนเดิมนะเจ้า มื้อนี้เนาะบ่าวอ้นก็สิพาไปเบิ่งเนาะ ว่าราคาข้าวอยู่ประเทศลาวเนาะเขาขาย เป่าหนึ่งเท่าใดราคาเท่าใดถ้าเป็น ศัพท์ไทยก็เอิ้นว่าราคากระสอบหนึ่งอะราคาเท่าใดเนาะ ก็จะเป็น เดี๋ยวอ้นสิพาไปซื้อเนาะก็คือเป็นข้าวสารเนาะข้าวสารกระสอบหนึ่งราคาเท่าใดเนาะ ในยุคที่ข้าวยากมากแพงพี่น้องเอ้ยก็คือว่าหั้นแหละพี่น้อง เรามาอยู่เป็นคนที่อยู่ต่างแขวงเนาะแล้วอยู่ต่างจังหวัดมาอยู่ในนครหลวงนี่เราก็ต้องได้ ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อทุกอย่างเนาะที่มันจำเป็นต่อการใช้ชีวิตพี่น้อง ก็บ่าวอ้นก็สิมา เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะว่าการซื้อข้าวอยู่ลาวนี่ มันถูกราคาเท่าใดเนาะจักแสนและถ้าคิดเป็นเงิน บาทของไทยนี่มันจะถูกอยู่กระสอบละเท่าใด พี่น้อง เดี๋ยวเรามาติดตามชมนำกันเนาะเดี๋ยวอ้นจะพาไปซื้อ ข้าวเนาะอยู่ที่ร้านข้าวอาจจะเป็น ร้านข้าวที่ เดี๋ยวเราซอกมันก่อนเนาะว่าเราต้องอันนั้นเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวติดตามนำกันพี่น้อง โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ อ้น ก็มาฮอดร้านขายข้าวละเดี๋ยวเราไปสอบถามเบิ่งว่าข้าวกระสอบหนึ่งราคาเท่าไหร่เนาะ เบิ่งข้าวแหน่ อันนี้ข้าวหยัง
อันนี้ข้าวรวมข้าวนา
ข้าวนาอ่ะ ขายยังไงเนี่ย
เมื่อ105,000
ไม่ได้105,000อ๋ออันนี้เด้ข้าวหยัง
นี่ก็เป็นข้าวรวมแต่ว่าเป็นข้าวเก่า
ข้าวรวมอ่ะ มันเป็นแบบไหนข้าวรวมคือข้าวเก้าข้าวไหม้รวมกันเชียว
บ่แม่นแบบมันเป็นเม็ดงามเม็ดบ่งามรวมกันนี่นะเป็นข้าวแยก
อ๋อ อันนี้เด้
เนี่ยคือตัวเป็นข้าวแยกตัวนี้เป็นข้าวเก่าข้าวนาปี
ข้าวแย่ข้าวเก่าข้าวแบบไหนแซ่บ
เนาะ มันต้องขึ้นกับคนมัก
นั่นแหละตัวใดอ่อนๆนะ
ตัวนี้อ่อนก่อน
อ่อนเหรอตัวนี้เด้
ตัวนั้นก็อ่อนแต่ว่ามันสิบ่งาม
บ่งามซื่อแต่มันอ่อนบ่ กินแซ่บอยู่มันบ่
อยู่
ถ้าเป่าหนึ่งราคาเท่าไหร่
ตัวนี้เป่าหนึ่ง400,000ตัวนี้440,000ตัวนี้380,000
ตัวนี้380,000
แต่ว่าตัวนี้มันจะแข็งหน่อยนึงเพราะมันเป็นข้าวเก่า
อย่าแข็งหน่อยนึงตัวนี้เด้
ตัวนั้นน่ะอ่อนเพราะมันเป็นข้าวใหม่
เท่าไหร่ก็400,000
400,000เป่าหนึ่ง 400,000
400,000 กีบ อ๋อตัวนี้400,000
440,000
440,000เป็นเป่าแบบไหน
อ๋อตัวนั้น440,000ตัวนี้400,000
ตัวนั้น400,000เหรอ โตอันนั้น440,000เหรอ
แม่
อ๋อ อันนี้เดี๋ยว
ตัวนี้เป็นข้าวไก่น้อยแต่ว่าตัวนี้มันบ่อยากงามปานใด
นึ่งหมูยังงามเหรอ อ๋อ อันนี้เป่าเท่าไหร่
ตัวนี้530,000
เป่าหนึ่ง530,000อ๋อ ตัวนี้เข้าอย่าง
นั่นข้าวไก่
เขาให้ว่ะ
โอ้
140,000เขาให้จะแพงกว่าข้าวนาว่ะ
ข้าวน้าแพงกว่า
อันนี้แสนเท่าไหร่
ตัวนี้140,000ข้าวน้าเป็นของมะลิ150,000กับ145,000
อ๋ออันนี้ข้าวเจ้าอ่ะ ข้าวเจ้า150,000หอมมะลิ พี่น้อง เนี่ย ตัวนี้เป่าเท่าไหร่เลย
เมื่อเป่าหนึ่ง560,000
ข้าวอย่าง
ข้าวเจ้าไทยหอมมะลิตัวนี้
ข้าวอ๋อข้าวเจ้าไทยตัวนี้นะอ๋อ เดี๋ยวเราจะซื้อข้าวเหนียวพี่น้อง ตัวนี้440,000
แม่
440,000ตัวนี้
ตัวนี้400,000
400,000อ่อนเนาะอ่อนนุ่มเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาตัว400,000พี่น้อง ตัวนี้ราคาเป็น อันนี้จะเป็น440,000เนาะเดี๋ยวโอนจะขึ้นเป็นราคาเงิน บาทให้ทุกคน อันนี้400,000ลดก็บ่ได้ว่าราคาเนี่ย
บ่ได้
เป็นว่าลดบ่ได้เลยพี่น้อง เข้าขึ้นบ่ขึ้นราคาบ่เลย
แม่นข้าวขึ้นราคา
ตะกี้นี่เป่านึงเท่าไหร่
ตัวนี้ก็300,000ปลาย340,000 แต่ว่าวันนี้มันขึ้นราคา
อ๋ออันนี้ข้าวนำเข้าอ่ะหรือข้าวจากไทย
เข้าบ้านเขาเลยแหละ
บ้านเฮา มันขึ้นย้อนอย่าง
เอาแต่งูคือกันทางโรงสีเขาเจ้าขาดเข้ามา
อ๋อห้องสีขึ้นก็คือได้ขึ้นเนาะ อ๋อ เดี๋ยวเขาจะเอาเป่าดึง เดี๋ยวเขาจ่ายเงินกันพี่น้อง400,000 400,000กีบเนาะ ข้าวเป่าหนึ่งราคากระสอบหนึ่งราคา400,000อันนี้ก็คือใบละแสนเนาะเป็นเงินลาว ใบที่ยากที่สุดเราจ่ายใบที่ยากที่สุด
เดี๋ยวครึ่งรถให้เขาเนี่ยเขาสิยอขึ้น
400,000เนาะ เอากะสิใส่รถ จักรเอาพี่น้อง ก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะให้เพิ่นย่อ ให้ โอ้ยอร้อนสิเนาะ
รถครึ่งที่ดีแหละ
เออบ่ร้อนดอก ไปไกลได้บ่นี่
ได้
ได้เนาะ
เออ
เดี๋ยวขอบใจ พี่น้อง ก็ อันนี้เป็นข้าวเกรด เพิ่นว่าเกรด B ว่ะ เกรดบ่แม่นเกรด A เนาะถ้าเป็นเกรด A ก็400,000เราต้องเติมอีก40,000พี่น้องแต่ว่าเราเอาตัว เกรดรองลงมาพี่น้องเดี๋ยว เราก็จะมา นึ่งกินเบิ่งว่ามันจะแซ่บจะอร่อยเท่าใดเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง เอามานี่เนาะคลิป ก็ประมาณนี้พี่น้องกระสอบนึงก็400,000กีบเนาะ ก็เป็นเงิน ไทยก็เดี๋ยวโอนขึ้นอันนั้นให้นะพี่น้อง อ้นขออนุญาต ขับรถกับพี่น้องเอาเข้ากลับบ้านก่อน เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย